ผมเคยคิดนะครับ ว่าทำไมคนที่ผมรู้จักชอบไปเที่ยวแต่จังหวัดเดิมๆ สถานที่เดิมๆ คิดแล้วก็ยังสงสัยครับ จนตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่ามันคือความรู้สึก ความทรงจำ ความสวยงาม ที่เราเก็บเอาไว้ในสถานที่นั้นๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับ เป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบสองเดือน หลังจากเมื่อก่อนที่ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมาเที่ยวที่ภูเก็ต และวันนี้ผมจะพาทุกคนเที่ยวและพักผ่อนไปกับผมครับ และที่นี่จังหวัดภูเก็ตครับ สถานที่แรกที่ผมจะมาครับ ที่นี่คือจุดชมเครื่องบินหาดไม้ขาว เป็นอีกหนึ่งหาดที่ผู้คนนิยมมาถ่ายภาพกับเครื่องบินครับ หาดนี้อยู่ติดกับสนามบินเลยครับ เป็นสถานที่ที่ผมชอบมาก เพราะว่าเราจะได้ดูเครื่องบินอย่างใกล้ชิดเลยครับ โดยไม่มีอะไรมาบดบังสายตาเราเลย กว่าผมจะมาถึงที่นี่ก็บ่ายสามแล้วครับ จึงไม่รีรอนะครับที่จะขับรถไปต่อที่แหลมพรหมเทพครับ เพื่อดูพระอาทิตย์ตก ทริปนี้ต้องขอบคุณปาท็อปนะครับที่ขับรถพาเรามาเที่ยวนะครับ เส้นทางขึ้นไปที่แหลมพรหมเทพเนี่ยค่อนข้างซิกแซกครับ ขับรถต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก และก็มาถึงแล้วครับที่นี่แหลมพรหมเทพ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ลมเย็นสบาย ได้ชมทั้งวิวทะเลและพระอาทิตย์ตกครับ ฟังเสียงคลื่น เสียงนก ถ้าวันไหนฟ้าเปิดเนี่ยเราก็จะได้ชม sunset แบบพาโนรามาเลยก็ว่าได้ครับ แต่วันนี้แอบเสียดายครับ วันที่ผมมาเมฆค่อนข้างเยอะ จึงทำให้มองไม่ค่อยเห็นพระอาทิตย์ตกครับ และหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้ว ผมก็จะมาที่นี่เลยครับ ที่นี่หาดราไวย์ครับ ถัดจากหาดราไวย์มานิดนึงเนี่ยจะมีตลาดสดนะครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากครับ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับ ตลาดนี้นะครับจะเป็นตลาดที่ให้เราเนี่ยเลือกวัตถุดิบครับ แล้วก็ให้ร้านที่เราต้องการที่จะนั่งทานประกอบอาหารให้ครับ ซึ่งในการประกอบอาหารราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทครับต่อเมนูนะครับ นี่แล้วก็ทำการออเดอร์ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเมนูที่เราสั่งทำมาวันนี้มีอะไรบ้างครับ นี่นะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาครับ แล้วก็หมึกซาชิมินี่นะครับ เป็นกุ้งผัดซอสมะขามครับ อร่อยกลมกล่อมมากเลยครับ แล้วรสชาติเข้มข้นมากครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมหมึกซาชิมินะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีซอสกับวาซาบิให้แบบนี้เลย แล้วก็ชิมครับ อืม อร่อยครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมนาใต้บีชรีสอร์ทแอนด์สปาแล้วนะครับ ก็คือโรงแรมเงียบมากสงบมาก นี่คือลานจอดรถก็คือใหญ่ มองขึ้นไปคือใหญ่คือสูงมากโอ้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะครับเราจะพาไปเดินดูนะครับว่าโรงแรมมีอะไรบ้าง
นี่นะครับ นี่คือโรงแรมนาใต้บีชรีสอร์ทแอนด์สปาครับ จังหวัดพังงา ซึ่งอยู่ขอบขอบภูเก็ตนี่เองครับ ขับรถมาจากสนามบินนี่ไม่นานมากครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีได้ครับ วิวคือสวยมากครับ มีน้ำทะเลขึ้นซัดโขดหิน จะเป็นวิว sunset ก็สวยครับ
เหยียบทะเลครั้งแรกในภูเก็ต ขอแตะหน่อยเถอะ ถึงเขาไม่ให้เล่นนะแต่อยากแตะ ทะเล ไปไหมไม่ถึง ถึงแล้วถึงแล้ว <laughs> เจอแล้ว สุดยอด ทะเลครั้งแรกในภูเก็ตตอนนี้เรามาอยู่ที่โอทาวแล้วนะครับ คือแดดร้อนมากเลยทุกคน คือที่จอดในการจอดรถนี่คือเราต้องหา ต้องใช้ ใช้อะไรนะ ใช้มนต์ในการช่วยหานะ ถ้าเราไม่สวดมนต์เราก็จะไม่ได้ที่จอด แดดแรงมาก นี่เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วครับ เราก็จะกลับไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพต่อ ที่โอทาคาเฟ่เยอะมากครับทุกคน แล้วก็ที่นี่คือไม่มีสายไฟเขาเอาลงดินหมดแล้วครับ ก็คือโล่งตามอยู่ต่างประเทศเลยไม่เหมือนที่ไทย ถ้าแบบในเมืองคือถ้าเอาสายไฟลงหมดนี่คือแบบ น่าจะ สวยน่าดูนะครับ ที่เรามองไปก็คือเนี่ยไม่มีสายไฟเลยเห็นไหม โล่งมาก
และนี่ที่โอทาวครับ วันนี้เราจะมาทานอาหารกันที่นี่ครับ และร้านแรกที่เราจะทานนะครับ นี่คือร้านราดหน้า คุณจี๊ดราดหน้ายอดผักนะครับ วันนี้ที่เราสั่งเป็นเมนู ราดหน้าหมี่กรอบครับเสิร์ฟร้อนๆหมูชิ้นใหญ่ๆครับ ทุกอย่างรสชาติลงตัวมากครับผม ยิ่งใส่เครื่องปรุงเข้าไปเนี่ยยิ่งเพิ่มความอร่อยให้เมนูได้มากเลยครับ ร้านนี้นะครับอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพสาขาภูเก็ตเลยนะครับผม ราคาไม่แพงครับ ราคาจับต้องได้ครับ แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆนะครับ นี่จะเป็นตัวหมูสะเต๊ะนะครับผม มีหมูฉ่ำๆนะครับ ก็กับ ซอสน้ำจิ้มนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปร้านนี้เลยครับ ร้านดังใน TikTok นะครับ ร้าน Phuketique นั่นเองครับ ที่เรามาที่นี่เพราะว่าเราจะมาทานเมนูนี้เลยครับ เมนู toast ไอศครีมนมฮอกไกโดนะครับผม ซึ่งเห็นผมเห็นใน TikTok แหละแล้วอยากลองมากครับ วันนี้ก็ได้มาลองสมใจอยากแล้ว นี่นะครับเมนูของเขานะครับ เขาก็จะเอาเนยเนี่ยราดแบบ เน้นๆเลยครับ นี่ก็จะเป็นไอติมฮอกไกโดลูกโตๆนะครับ รสชาติคือกลมกล่อมมากครับ อร่อยมากครับ ไม่หวานมากแล้วก็ กำลังดีครับผม นี่นะครับชิมเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นครับ แล้วก็หอมเนยนะครับ ขนมปังเนี่ยนุ่มแล้วก็ข้างนอกกรอบนะครับ อร่อยมากครับ สำหรับวันนี้ทริปของเราก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากดูคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ